เอามา ความตึงเครียดแบบใหม่ ล่าสุดเกาหลีเหนือเนี่ยเขาส่ง ดาวเทียมสอดแนมไปที่ปล่อยไปอ่ะแล้วก็ญี่ปุ่นก็ตกใจแจ้งเตือนภัยกันใหญ่เลยจำได้ปะอืม มาจากนี่แหละนี่เขาปล่อยดาวเทียมไป เกาหลีเหนือปล่อยไปทีนี้เนี่ยล่าสุดเขาโมโหมากเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปกวนดาวเทียมเขาไปแบบก่อกวนแล้วอเมริกาเองเขาก็ไม่โอเคก็คือบอยคอตต่อการแบบว่าปล่อยดาวเทียมอะไรอย่างนี้ได้ยังไงเป็นดาวเทียมสอดแนมอะไรอย่างนี้อืมเป็นแบบ feel ภัยคุกคามเกาหลีเหนือก็โมโหมากจะเปิดศึกแล้วจะเปิดศึกตอนนี้ความตึงเครียดสูงมากจะมีการคว่ำบาตรอะไรกันก็ไม่รู้แต่มันก็เกาหลีเหนือเขาก็โดนคว่ำมาไม่รู้จะคว่ำยังไงแล้วไหมล่ะเขาก็คงไม่ได้สนใจอะไรละแต่ว่าตอนนี้มันก็เอาถ้าพูดถึงตามหลักความมั่นคงก็คือนะตอนนี้เนี่ยจากที่รอยเตอร์เนี่ยเขานำเสนอมานะก็คือว่ามันอาจจะเกิดความตึงเครียดในเรื่องของสงครามอืมในเรื่องของสงครามซึ่งตอนนี้ถามว่าใกล้ๆกับประเทศไทยเนี่ยมันมีความแบบไม่สงบหรือเปล่าก็ใช่ศูนย์กลางความไม่สงบก็คือนี่จ้ะพม่าก็คือมีรบกับกะเหรี่ยงด้วยแล้วก็ทางฝั่งตอนบนอีกคือพม่าเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับกลุ่มแต่ละกลุ่มกลุ่มมอญกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นชนกลุ่มน้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชนกลุ่มน้อยพวกเนี้ยเขาก็ต่อสู้กับรัฐอยู่ซึ่งตอนนี้รัฐเองของพม่าเองก็เป็นแบบ feel ทหารนะอืมประมาณนี้อ่ะโอเคก็อัปเดตเนาะถึงความตึงเครียดของเกาหลีเหนือและสหรัฐนะเพราะว่ามีการสอดแนมดาวเทียมซึ่งกันและกันมีการจัดการแทรกแซงสัญญงสัญญาณกันเกิดขึ้นนะครับ